วันนี้พายุเข้านะครับ พื้นที่อำเภอลำสนธิและอำเภอใกล้เคียงนะครับผม ไม่มีแดดนะครับผมน่าจะมีแต่ลมแต่ฝน ขอเตือนมือใหม่นะครับ มือใหม่สำหรับพี่น้องเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับ ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่แพะแกะเสียชีวิตมากที่สุดนะครับ ฤดูฝนนะครับ พี่น้องมือใหม่นะครับ ที่หัดเลี้ยงหรือเริ่มเลี้ยงนะครับ ระมัดระวังให้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับฤดูฝนนะครับผมเพราะแพะแกะเขาไม่ชอบพื้นที่แฉะเปียกนะครับ อากาศหนาวอากาศเย็นนะครับ พยายามทำให้แพะแกะของท่านอบอุ่นไว้นะครับ จะเป็นเปิดไฟก่อไฟหาผ้าใบบังลมนะครับผมอย่าให้คอกของท่านแฉะหรือเปียกเป็นเวลานานๆนะครับ <coughs> เพราะว่าแพะแกะอาจติดเชื้อได้นะ